รู้สึกเหมือนอีกา อีกาเข้าปากด้วย โอ้โหได้อยู่ เอาละ เอาแล้ว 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 เอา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 ดิเอาดิ เอา ไม่ใหญ่ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aquatic Hunter ครับ วันนี้ก็ออกล่ากระสูบอีกเช่นเคยนะ เรามันเด็กตีกระสูบอยู่แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวไปทางยางมณีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปกับเซตเหยื่อเซตนี้ ช่วงนี้เราจะเล่นเป็นเซตนะ ไม่เน้นเหยื่อตัวเดียว จะเล่นเป็นค่ายเลย ค่ายนี้สองตัวครับ คาบุกิ ตัวนี้เป็นตัวซ้ายมือนี่เป็นลิ้นยาวดำกลาง ตัวขวามือนี่เป็นลิ้นยาวดำลึก เออ เหยื่อร่วง นี่นะ ขนาดลิ้นมันจะต่างกัน ก็ ไปรับไปรับชมกันครับ ว่าจะเจอตัวไหม จะมีบอสไหมวันนี้ อย่างคลิปที่แล้วมีบอส คลิปนี้ก็อยากจะเจอบอสอีก ก็ก่อนจะไปรับชมนะ อยากช่วยกดไลค์ครับ กด Subscribe จะได้แจ้งเตือนนะ กับคลิปต่อๆไป ไปลุยกันเลย ลองใหญ่ๆก่อนแล้วกัน โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้นี่น่าจะมีไซส์เลย มีไซส์ครับ สองสามขีดเป็นอย่างต่ำ อุ้ย อะไรอ่ะ อีกาเหรอ อีกาเหรอ รู้สึกเหมือนอีกา อีกาเข้าปากด้วย รู้สึกเหมือนอีกา อีกา เข้าปากด้วย อีกาครับเข้าปากด้วย เล่นเล่นเลยอะ ตัวครึ่งโลกว่า เข้าปากด้วย มันคงนึกว่าใบไม้มั้ง อีกาครับ ต้องเล่นอ่ะไม่เล่นไม่ได้ ต้องเล่นให้ให้ยอมเลย เบรกอ่อนไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้เกี่ยวตรงไหนมั่ง โอ้โหนี่ก็อ่อนไป ใหญ่เลย ใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย เล่นให้เล่นให้ยอมเลยอะ เขาไม่รู้เข้าตรงไหนของปาก หรือเกี่ยวจมูกก็ไม่รู้นะ แต่ใหญ่เลย ครึ่งโลครึ่งโลกว่าเลย ไม่ยอมเลยเนี่ย เดี๋ยวไม่มีหลักฐานครับ ต้องยังไงก็ต้องเอาขึ้นให้ได้ อีกากัดเหยื่อปลอม เข้าเต็มหน้าเลยนะ เข้าเต็มหน้านะไม่รู้เห็นปลาหรือยังตอนนี้ครับในกล้องโอ้เกี่ยวจมูก โอ้โห เกี่ยวจมูกครับ จะยกได้หรือเปล่าวะ เล่นไว้ก่อน ต้องให้มันสงบเลยอะ เพราะเรายกไงอีกาแม่งนาน สู้นาน อีกากระชังยังนานเลย นี่อีกาน้ำไหลด้วย เนี่ยมันจะกระตุกกดเป็นจังหวะกึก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 ก็พยายามลงอยู่ น่าจะยกได้นะ ไม่ได้กัดหรอกไปเข้าหน้ามันพอดีดูแล้ว โหฝังเต็มเลยเบ็ด อุ้ย หลุดไปแล้ว ตัวเบ็ดหลุดไปแล้ว และอีกามัน gripper มันคีบไม่ได้นี่แหละ เดี๋ยวดูก่อนอีอีกเซตหนึ่งมันเข้าเยอะเปล่า มันเข้ากี่ตัววะ เข้าตัวเดียวด้วย ปลาแม่งครึ่งข้อโลเลยเฮีย อ๋อกั้นใจยกได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่รู้ทำไงกล้องน่าจะเห็นแล้วล่ะ อุ้ยนั่นไงหลุดครับ อุ้ย นั่นไงหลุดครับ มันติดไม่ดีมันไม่ได้เข้าปากไงมันเกี่ยวหน้ามา ไม่มีสวิง เออทำไมไม่เดินไปเอาสวิงวะโอ้เซ็งเลย โอ้ โอ้โห ถึงกับร้องอ่ะ เหยื่อเอียงเลย หมายแห่งความหวังเลยเนี่ย พูดตรงๆ ไม้ที่หนึ่งไม่เจอตัว ไม้ที่สองก็ยังไม่เจอตัว ไม้ที่สามก็ยังไม่เจอตัว อือหือไม่อยู่เอาละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว บอจีบอจี ใหญ่ใหญ่แน่นอน ใหญ่แน่นอนต้องทรงนี้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ไปไหนอะ อ้าวหายแล้ว โอ้โหเกือบไปแล้ว หน้าลอก เปิดเฉยโอ้โห ใหญ่ แต่ก็ต้องเล่นปนอัดหน่อย ไม่ให้ลงลึกมาก อัดอัดเล่นๆหน่อย อัดมั่งเล่นมั่งครับ อัดอย่างเดียวน่าจะง้าง เกี่ยวแก้มเปล่าวะ อือหือ ที่ยืนแม่งไม่มั่นคงนะสำคัญเลย กลัวสไลด์ งัดไม่ขึ้นเลยครับ กลัวจะเกี่ยวแก้มอย่างเงี้ย ไม่ได้เข้าปากเต็มๆ อือหือ อือหือ โอ้โห โลกว่าว่ะ โอ้โห โลสอง โลสามเลยเกี่ยวแก้มด้วย โอ้โห ใหญ่ อลังการ โอ้โห อลังการ อลังการ อลังการงานสร้าง ที่ยืนไม่มีเลย โอ้โห เกี่ยวลูกตามา โอ้ อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วเนี่ย อย่านะ อย่านะ อุ้ย หูใหญ่ อย่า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  อ้าปากสิ เออ โอ้โห ใหญ่กว่าเมื่อวานนี่หว่า โคตรใหญ่ โคตรอลังการ โอ้โห ดูตัวดิ โคตรใหญ่ โคตรอลังการ ไงดีวะ นี่ครับดูตัวนี้ โหใส่แว่นดำ มองไม่เห็นหน้าเลยนี่วะเนี่ย ดูตัวนี้ครับโหดู ดูผมให้เฉียดสองว่ะ ตัวนี้ผมให้เฉียดสองเลยว่ะ ดูดิ ดูหน้ามันดิ ดูเทียบกับมือผมนะ มีมือผมเป็นคนมือใหญ่เล็บมือยาวนะ ดู โอ้โหโคตรใหญ่โคตรอลังการครับดูดิ นี่ครับติด ตรงนี้ปากสองขอ เกี่ยวพังพืชลูกตามาสองขอครับ โคตรใหญ่โคตรอลังการ ใหญ่มากตัวนี้โคตรใหญ่
นึกว่าแมนดาลอเรียน โอเค
ลองดิ โอ้ยน้ำแรงหาย ดีแต่หญ้าตรงนี้ออกไปแล้วนะถ้าหญ้านี่อยู่ติดทีร้องเลยนะ
น้ำ
แต่น้ำมันใสว่ะ
อืม
อะไรมานี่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  ไปไปไป
ไปแล้ว
เฮ้ยไปนี่ไป
อะไรอยู่เนี่ยสู้ดิปะวะเฮ้ยยอมแล้ว
ยอมแล้วตัวไม่ใหญ่
อืม
อะไรครับเนี่ย
วันนี้วันของแชมป์
ทำไมไม่เข้าซ้ายเลยวะ
ดำลึกดำลึก น้ำตื้นนี่น้ำอย่างนี้ไม่ค่อยได้ผล gripper หายอีกกูเอา
โอ้โหเขาโดนแล้ว กี่ตัวเนี่ยคนเนี้ย
สาม
ยา
<laughs>
เอาเรื่องเอาเรื่องราวเลย ขนาดที่เวลาให้เข้าข้างๆไม่เข้า
โหอย่างน้อยอ่ะ
สงสัยต้องลึกกว่านี้
พี่เก็บบอสผมมาเก็บสมุนว่ะ
<laughs> ให้มันได้คือ
ดีแล้วที่มาแล้วมันยังมีตัว gripper หาย
อ้าวไปทำหายที่ไหน
ตอนนี้ถอดกระเป๋ามีป่ะพี่ไม่ได้สังเกตเลยว่ะ
ไม่เห็นว่ะ
อยู่บ้านนู่นนี่
โอ้ถ้าตรงที่ถอดกระเป๋าเองก็วนไปดูได้ไปทำงานนะ ไม่มีใครลงไปเดินแล้วตรงนั้นนะ
น้อยน้อยคน ไม่เป็นไรอันถูก อย่างน้อยวันนี้ก็ได้ปลาแกงส้มด้วย
เออ ตัวใหญ่นั้นก็ได้หม้อแล้วมั้ง
สบายเลย
ฝั่งนี้น่ามี
ใจเย็นนะอย่าไปไกลนะเห็นไหมล่ะ แม่งติดเป็นขยะเลย
เวลาให้เข้าซ้ายเรา
เออโดน
เลี้ยวเหรอ เฮ้ย เฮ้ยหูมาว่ะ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 
เอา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 ดิเอาดิ
มาว่ะ
เอาดิ
มาว่ะ
เอาดิ
มาว่ะ
โอ้ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มาว่ะ
เอาดิเอาดิ
มาว่ะเฮ้ยโชว์โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
นี่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ย สองตัว
มาคู่มาคู่
สองตัวพร้อมกันเลย อุ๊ยหือ ไม่เป็นไรแล้วเปื้อน หาคู่ไว้มาคู่ไว้
ลิ้นขอดูลิ้นหน่อยดิ ลิ้นเหยื่อนะไม่ใช่ลิ้นพี่นะ เท่ากันนี่
กว้างของพี่กว้างกว่านิดนึง แต่อย่างนั้นมันมันแคบกว่านี้แล้วก็สั้นกว่า
มาว่ามาว่า
มาว่ะ เราจะให้เหยื่อเข้าข้างซ้ายนี่แม่งออกขวาอย่างเดียวเลย
หญ้าก็เยอะจัง เออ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 
อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย
โอ้ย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 
วางนี่วางนี่ดิ
โอ้ยเรียบร้อย
วางนี่วางนี่วางนี่
เรียบร้อยทิ้งทิ้ง
วางนี่วางนี่วางนี่ไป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 อะไรวะกูเข้าแปลงที่แล้ว อะไรวะ
โอ้ยไม่ขึ้นว่ะพี่ทิ้งตัว
งัดไปก่อนย้ายไปทางนู้นอย่างเดียวเลย โอ้อะไรวะ
แฮตทริก
ใจเย็น โอ้ตัวดีด้วย ครึ่งโล ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
แต่ก็ใกล้เคียง โอ้ อะไรเขาเนี่ยสามตัวติดอ่ะ เอ้ยอย่าหลุดนะ
ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ย
รถฮะ โดนเหรอ
กึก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 เลย ไม่อยู่
นะครับแชมป์รัว แข่งกันเนี่ย
เยี่ยน้ำวนหน้ามีตัวจัด
มันตื่นแล้ว
เอ้า
โดนแล้วเนี่ย เอาว่ะ
ไม่ใหญ่ หรือว่าใหญ่วะ โอ้โห ไม่ใหญ่
ไป ไม่ขึ้นขนาดนี้ นะอย่างนี้
โอ้
เป็นง้างอ่ะ อันนี้แหละครับ
ใช่ครับเบ็ดง้างครับ
อันนี้แหละครับที่เรียกว่าแตกของจริงครับ
ติดตัวเดียวครับ
โอ้แตกเลย
แม่งมันติดเบ็ดตัวเดียวไอ้เหี้ย กูสับ เมื่อกี้เปิดเบรกนะง้างเลย ออกแรงเกิน ก็สรุปผลงานวันนี้ครับกับเหยื่อ คาบุกินะเซตคาบุกิอ่าตัวนี้ลิ้นยาวดำลึก ลิ้นยาวดำกลางครับ เปิดมาดำกลางก็โดนเลยอีกาแล้วก็หลุดไป เสียดายชิบเป่งเลย เกี่ยวหน้ามาสองตัว ยกหลุดน่าจะตกเป็นโลอ่ะเพราะว่าถ้าตัวเล็กๆก็ยกขึ้นอยู่แล้วล่ะเกี่ยวขนาดนั้น แล้วก็ตัวที่สองเป็น กระสูบใหญ่ครับหมายรูท่อโคตรใหญ่โคตรมัน หลุดตัวนี้หลุดหนึ่ง อันนี้ก็ หมาย ท่อรอดได้ตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่งเหมือนกันเซ็งมากเลย ก็วันนี้ก็ได้ตึงกับทั้งอีกาและกระสูบ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่ผลงาน คาบุกิทั้งคู่เลยเอ้าล่วงไปแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ดำกลางตัวนี้ดำลึกลิ้นใหญ่